สายสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อยู่ game Incident at the Grove Grove อะไรแล้วสักอย่างลืม game นี้มี flashlight นะจ๊ะ Grove Lake นั่นไง <laughs> โอเค เริ่มกันเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Grove Lake การปลดปล่อยความบาปของคุณให้กับพระเจ้านั้น ประตูสวรรค์ได้อยู่ใกล้เข้ามา อ่านไม่ออก อืม pixelate มาก ต้องมองแบบไกลๆ โอเค แห้งแล้งมากเลยอะ โอเค มีกล้องวงจรปิด อือฮึ มีรถหนึ่งคันมา และนั่นอาจจะเป็นเรา ใช่หรือไม่ มึงจะกั้นทำไม อ๋อ ตรงนั้นเป็นรั้ว เออเออ มีเหตุผลอยู่ <laughs> ตุ๊บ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  Connect footage Connect Audio Connect เสียง เรากำลังโทรไปที่ตู้เหยื่อ ตอนนี้คุณกำลังได้รับสายของผม มีคนตอบมา ไหนดูสิ เอาละ มากล่าวกันตรงๆเลยดีกว่า อยากจะออกไปใช่ไหม โดยที่ไม่ได้รับ โดยที่ไม่ให้ใครเห็น ใช่ พวกเขาคิดว่าฉันมี อ่า มะเร็ง อะไรวะ kidney stone อะ ก้อน ก้อนตรงไตอะ อืม ก็ไม่ได้คิดว่าจะฉลาดแบบนั้นหรือเปล่านะ เอส สี่ ใช่ไหม แต่พวกเขาก็ฉลาดกว่าที่คุณคิดแล้วกัน งั้นพวกเราจะไปเจอกันที่ไหนดี ได้ งั้นไปที่สาธารณะดีกว่า จำเอาไว้ว่า อ๋อ จำเอาไว้ว่า ผมเองก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น ตัวฉันเองก็เหมือนกัน ฉันเองก็ไม่มีเวลา ไปเจอกันที่ไดเนอร์เต็ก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 โอเค ได้สำหรับผม เดี๋ยวผมจะไปว่าผมเจออะไรบ้าง เยี่ยม ไว้เจอกัน จำเอาไว้ว่าผมนั้นพยายามเสี่ยงเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ฉันจำได้ โอเคเป็นการติดต่อแบบไม่รู้ตัวตนหนึ่งคน ที่ไหนอยู่ใกล้ๆกับ North Nevada September เก้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือว่าเราต้องไปทำงานที่มันเป็นแบบ ที่มันได้รายได้ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพอมันผิดกฎหมายหรือเปล่า ไม่แน่นะ คนไหนหรือวะ คนไหนที่เราจะคุยด้วย น่าจะนี่ปะ ก็ขอบใจที่มานะ เออเออผมผมไม่รู้เลยว่าผมจะพูดอะไรดี ฉัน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 พยายามเสี่ยงมากที่จะมาที่นี่ได้ พวกเขาตามฉัน ฉันจะไม่มีเวลามากแล้วได้โปรดเอานี่ไป ไปบางอย่างไปบางอย่างมันมีเทปที่ฉันต้องที่ฉันคิดว่าคุณต้องใช้ เอามันไปเผยแพร่ซะ ถ้าถ้าถ้าพวกเขารู้แล้วก็พวกเขารู้ก่อนที่เขาจะมาที่นี่มันต้องสายไปแน่ๆ ฉันไม่ได้ ถ้าฉันไม่ได้ยินข่าวจากคุณจากวันที่สิบเอ็ดนั้น ฉัน ฉันเองก็จะเป็นคนเผยแพร่ไอ้สิ่งนี้ ไปที่สถานีสถานีวิทยุ แล้วล่ะ คุณรู้ด้วยได้โปรดไปเถอะ ระวังด้วย พวกเขาตามคุณอยู่ อืม น่าสนใจ September ที่สิบ เรารับบทเป็นคนนั้นใช่ไหม
Please, you're on the air on Ghost to Ghost A M. Hello.
How you doing, Art?
Uh,
เราอยู่ในบ้านปะ
Uh, I'm from Gulfport, Florida.
Gulfport, Florida. Okay.
Yeah. All the way across the continent from you.
Yes.
Um,
It's a little continent, though, now.
well, that's true
น่าจะเป็นบ้านเรา
nowadays.
Yeah.
ดูที่ document
Um, I wanted to tell you about something
document กูอ่านไม่ออกสักอย่าง อะไรวะนะ
seventy,
alien
nineteen seventy-eight.
First person to you?
ดูเหมือนคนที่ลอยได้
Um, at the time I was working, uh,
โอเค
at O'Hare Airport. I was working security there. And, uh, I was living in Chicago.
เทปนี้ควรจะอยู่ในเป็นหนึ่งในงานของรัฐบาล ดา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 ศัพท์พวกนี้ฉันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในออกัสสิบเก้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เทปนี้ถูกค้นพบโดยผู้คนในเมือง ได้โปรดติดต่อไปยัง อะไรแล้วล่ะ อ่านไม่ทัน โอเค เราอยู่ในป่า เรามาทำอะไรที่นี่ เรามาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ ขออภัยเสียงหมาเห่าด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่หมาฉัน หมาใครก็ไม่รู้ หมาท้ายซอยมันเห่าเก่งเหลือเกิน ฉันมาทำอะไรที่นี่วะ ฉันมาทำอะไรในป่า ดูมันไม่มีอะไรในนี้เลยนะ เอ๊ะ มีหิน มีนู่น มีนี่ มีนั่น เราไม่ได้มากับครอบครัว เรามาคนเดียว โอเค เราตั้งแคมป์โอเค เจอ ยู เอฟ โอ ลอยไวๆอยู่ แต่เหมือนเจ้าของคลิปก็น่าจะไม่ได้สังเกตป่ะ เพราะเขาก็แค่มาตั้งแคมป์เล่นๆ เลค โอเค เรากำลังจะใกล้ถึงแม่น้ำแล้ว กดวิ่งไม่ได้ อืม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  วาย โตจ้า ตูตูตู อืม นี่ใครสนใจไปตั้งแคมป์แบบคนเดียวไหม แบบไม่มีเพื่อนเลยอะ ถ้านี่ไม่มีเพื่อนก็คงจะไม่กล้าขนาดนั้นว่ะ ฉันกล้าไปเที่ยวคนเดียวนะ แต่ฉันไม่กล้าไปพวกตั้งแคมป์อะไรแบบนี้คนเดียวอะ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรในป่านี้บ้าง สัตว์ฉันไม่กลัวนะ ฉันกลัวคนเนี่ยแหละจ้ะ คนเนี่ยน่ากลัวสุดแหละ สัตว์ถ้าเราใช้พวก pepper spray อะ สเปรย์พริกไทยอะ มันกลัว สเปรย์พริกไทยสมุนไพรบางอย่างนะ สัตว์บางตัวมันไม่ชอบ มันเจอกลิ่นแล้วมันจะฉุนแล้วมันก็จะออก สัตว์บางตัวเขาก็ไม่ ไม่สนใจพวกไฟ ถ้าเราจุดไฟค้างไว้ใกล้ๆ มันก็จะไม่เข้าใกล้ แต่คนนะมันไม่กลัวอะไรพวกนั้นเลยไง เปลี่ยนสปายไปที่ Handbook สี่สิบสอง เราจะได้เห็น สี่ type of encounter สี่มีชีวิต สี่ แบบ ซี อี หนึ่ง ลอยอยู่บนเหนือฟ้า ห้าร้อย ที่ได้เห็นมันจะเป็น object สิ่งบางอย่างที่ลอยอยู่เหนือฟ้าอยู่ไกลๆ ประเภทที่สอง ซี อี สอง what the fuck ยู เอฟ โอ event ที่จะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้น เกิดผลอะไรบางอย่างอยู่กับสัตว์ และทำให้เกิดสารเคมีผิดปกติ โอเค อ๋อ เป็นสารเคมี ซี อี สาม ยู เอฟ โอ Encounter ซึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ประเภทนี้ รูปร่างเหมือนมนุษย์ และอาจจะเป็นคนควบคุมยาน ยู เอฟ โอ ก็คือ alien นะ สิ่งมีชีวิต ซี อี สี่ Encounter นี้จะเป็นประเภทที่ ยู เอฟ โอ นั้นต้องการที่จะ abduct ก็คือลักพาตัวมนุษย์ไป โอเค ตัวอย่างต่อไปคือ example ตัวอย่างของ ซี อี สอง อ่านไม่ทัน อืมอืมถ้า alien มาแล้วมันไม่เอาเราไปฆ่าเล่นนะก็ดีอยู่หรอก ดาวตก อ่า ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยดาวตกโค้งขนาดนี้เลย <laughs> โอ้ สามยาน เออ โอเค เราตื่นขึ้นมากลางดึก มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรกันขึ้น ที่แห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้น อ้อหอตากูแทบแตก โอ้โห กูนึกว่ามีคนจัดคอนเสิร์ต โอ้ my god มึงเอามากี่ยานกี่ลำเนี่ย ฮัลโหล โอ้ยตายแล้ว โอ้ my god ว้าว โอ้เต็มไปหมดเลย โอ้ยกระปึ๊บกระแป๊บกระปึ๊บกระแป๊บ อืม เพราะเราน่าจะได้รับสารพิษอะ อ๋อไปแล้วกู เออเลลูยา อุ้ย เราได้เห็นบนยานด้วยเว้ย เยดโด โอ้โห บนยาน alien แม่งไม่ทันสมัยเลยวะ มึงแน่ใจนะนี่ยาน alien ไม่ใช่นรก จบเลย เพราะนี่คิดภาพยาน alien ไว้ว่าแบบมันต้อง แบบมันน่าจะดูแบบเป็นอะไรที่แบบ เออไฮเทคทันสมัย มันจะมีเทคโนโลยีที่แบบมนุษย์เราไม่ได้เป็นคนสร้างอะอะไรพวกเนี้ย อะไรวะ ไปแล้วกู กูโดนตัวอะไรลากเลยกูยังไม่เห็นเลย เยเค มีกีกี้แล้วมีตัวใหญ่ว่ะ โอเค จบ footage เทปตอนนี้ หมดแล้ว มันมีสัญญาณของ สห้าสิบสามอะไรสักอย่างเรียอะไรไปที่เนชั่นจำไว้ว่า ความปรารถนาเอพระเจ้านั้นยังอยู่นี่อยู่ ถอดเทปเดี๋ยวนี้ อืม ตัวละครเราเป็นใครกันแน่ เป็นหนึ่งในสมาชิกรัฐบาลหรือเปล่าวะ
It's about three minutes and ten seconds. It comes out of Luke Air Force Base within hours of the
คงไม่ใช่ คงเป็นคนที่ตามหาความจริงและ
Start takeoff.
หนึ่งในพวกรัฐบาลมันกำลังจะมาล่าหัวเรา
Friday, the fourteenth of March,
มีทางไหนที่กูจะหลบออกไปบ้างนะ ไม่มีเลยจ้า
Okay, sir, go ahead.
ตายอย่างเดียว
Space Sector
นั่นไง
Air Force Base, which is in essence the two F fifteens that we keep on ready alert. They're part of the Air Force One and Air Force Two protection group.
ตุ๊ช
Come up in the Rocky run over the president or any dignitary.
ในเดือน September มีทอล์กโชว์ได้พูดคุยเกี่ยวกับคน
Line, you're on the air. Hello.
Hello, Art.
Yes.
Hi. Um, I, I, I
ฮัลโหลสวัสดี จ้ะ
I don't have a whole lot of uh, time.
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเยอะ
Um,
Well, look, let's begin by finding out whether you're using this line properly or not.
yeah.
นี่ก็มาดูว่าเรา
Uh, Area, Area fifty-one. Um,
Yeah, that's right. Were you an employee or are you now?
I, I a former employee. Um,
ผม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 มี
Former employee.
I, I, I was let go on a medical discharge about a week ago,
งานครับ ผมจะเล่าเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
and and <laughs> I, I've kind of been running a, across the country. Um, oh man, I don't know where to start.
ผมพยายาม หนีไปหลายเมืองต่อเมือง
They're uh, they're, they're, they're gonna um, they'll triangulate on this position really, really soon. Um,
So you can't spend a lot of time on the phone, so give us
และพวกเขาจะพยายามที่ จะติดต่อผมและ
something quick.
okay. Um,
เออช่วยพูดอะไรมาเร็วกว่าหน่อยได้ไหม
um, okay. What what we're thinking of as as aliens are they're
ผมคิดว่าเอเลี่ยนมันมีอยู่จริงนะ
uh,
ครับ
they're they're extra dimensional beings that
และก็มีอะไรที่มัน มากกว่านั้น
an earlier precursor of the um, space program made contact with.
และมันมีสเปซโปรแกรมที่พวกเขา
Uh,
พยายามติดต่อ
they they are not what they claim to be.
กัน
Uh, they have infiltrated a lot of uh, uh, a, a lot of aspects of, of, of the military establishment, particularly the Area fifty-one.
และเขาได้ติดต่ออะไรเกี่ยวกับพวกการทหารทางทหาร
Uh, the, the disasters that are coming, the
ของรัฐบาล
the, the military, I'm sorry, the, the government knows about them,
และว่ารัฐบาลได้รู้
and
เกี่ยวกับการ ติดต่อนี้
there's a lot of safe areas in this world that
และ a lot of
they could begin
มี ที่
moving the population to Now aren't.
But they're not doing, they're not doing anything.
They are not. They want the major population centers
เขาต้องการให้
wiped out
ธรรมชาตินั้น
so that the,
ถูกจัดการด้วยตัวของมันเอง
the few
เขาก็เลยเลือกที่จะปิดข่าว
that are left will be more easily controllable.
และเพื่อที่จะได้ถูก control ทุกอย่างให้ง่ายขึ้น
Distract.
ก็คือปล่อยให้ alien จับตัวไปอะ
I, I started getting
โอ้โอหลุดไปละ ก็ไม่แปลกหรอกวิทยุเราสามารถติดต่อเราสามารถรู้ได้ว่าสัญญาณวิทยุส่งมาจากไหน คนนั้นก็ไม่น่ารอด อืม โอเค มันไม่ใช่ผี มันคือ alien แบบ alien จริงๆ อืม นั่นแหละ alien มันถึงได้เป็นอะไรที่ถ้ามีคนเจอ มันคือ conspiracy อ่ะ ของไทยเรามันไม่ค่อยอะไรขนาดนั้น แต่ของเขาคือเขาคิดว่าแบบถ้ามันมี alien จริงๆ alien ในจักรวาลเนี่ยคือติดต่อกับรัฐบาล และรู้ว่ามีพลังมากกว่า รัฐบาลก็เลยเลือกที่จะปล่อยให้ alien ทำตามใจตัวเอง ก็คือ abduct คน ลักพาตัวคนคือไปทดลองสารพัดอะไรก็ว่าไป และถ้าใครที่ต้องการจะเผยแพร่ว่า alien มีจริง หรือมีหลักฐานมากพออย่างเช่นคนนี้ หรือคนที่เราโดนยิงไปอ่ะ ก็จะโดนเก็บจากรัฐบาล เพราะต้องการให้มันเป็นความลับมากที่สุด อืม ก็ถือว่าโอเคนะ เนื้อเรื่องก็เคลียร์อยู่ มีคัดส่งคัดซีนให้ดู แต่ว่าก็แอบ เอ๊ะ นิดนึง เอื่อยเอื่อยนิดนึง ถือว่าโอเค เดี๋ยวจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย